เมื่ออากาศเกิดวิปริตดังนี้ ทำให้ทหาร รู้สึกตกใจเป็นอันมาก
ธรรมเนียมถอดพระ ที่วัดคอนเซปชัญทำกันมา เป็นร้อยปี ธรรมเนียมนี้เราจะสังเกต จะเป็นธรรมเนียมของพวกคริสตชน โปรตุเกสหรือสเปน ในประเทศไทย เราก็ทราบดีว่ายังเหลือที่แค่วัดซานตาครูส กับวัดคอนเซปชัญ
สวัสดีครับพี่น้องเข้าสู่อาทิตย์ที่สองในเทศกาลปัสกา ในวันนี้ในพระวรสารนั้นการที่พระเยซูเจ้านั้นปรากฏ ให้กับอัครสาวกพวกเขานั้น หลบอยู่ ในห้องเพราะด้วยความกลัวเนื่องจากว่ากลัวว่าชาวยิวจะมาจับพวกเขาไปเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูเจ้าแล้วก็ติดตามองค์พระเยซูเจ้า พระองค์นั้นได้ปรากฏมาให้อัครสาวกเห็นไม่ใช่ในห้องนี้เท่านั้นแต่มีหลายๆเหตุการณ์ที่ปรากฏมาแต่ในเหตุการณ์นี้ นอกจากการที่พระเยซูเจ้านั้นปรากฏมาแล้วพระจิตเจ้ายังเสด็จมาด้วยมาอยู่ท่ามกลางพวกเขา และก็เป็นประสบการณ์นั้นไม่ใช่เฉพาะในกลุ่มอัครสาวกเท่านั้นแต่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของการกลับคืนชีพของพระองค์ให้กับโทมัสด้วยผู้ที่มีความสงสัยผู้ที่ไม่อยู่ในเวลานั้นที่พระเยซูเจ้านั้นปรากฏมา เป้าหมายของการอัศจรรย์นั้นต่างๆได้บอกไว้ในพระวรสารในวันนี้ว่าเป้าหมายเหล่านี้ก็คือเพื่อความเชื่อโดยบอกว่าพระเยซูเจ้ายังทรงกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์อื่นๆอีกหลายประการให้บรรดาศิษย์เห็นแต่ไม่ได้บันทึกไว้เรื่องราวเหล่านี้ถูกบันทึกไว้เพื่อท่านทั้งหลายจะได้มีความเชื่อ บางครั้งอัศจรรย์ต่างๆไม่ได้มีเป้าหมายในตัวของมันเองแต่ทั้งหลายทั้งหมดนำไปสู่ความเชื่อในองค์พระคริสต์เจ้า สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อพระเยซูเจ้านั้นปรากฏ ออกมาให้กับอัครสาวกเห็น พวกเขานั้นอยู่ด้วยกัน พวกเขานั้นไม่โดดเดี่ยว ก็เช่นเดียวกันในการที่พระเยซูเจ้านั้นส่งอัครสาวกออกไปทำงานแพร่ธรรมประกาศถึงพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า พระองค์ส่งออกไปเป็นคู่ ในศาสนจักรของเราเองก็อยู่กันเป็นหมู่คณะ เป็นชุมชนโดยที่ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว และนอกจากส่งออกไปแล้ว พระองค์นั้นยังให้อำนาจด้วย อำนาจนี้คืออะไร อำนาจในการอภัยบาป อำนาจในการขับไล่ความชั่วร้าย ขับไล่ผีปีศาจ อำนาจในการเยียวยารักษาโรค อำนาจในการที่เหมือนกับว่ายกโทษบาปและความผิดของผู้อื่น สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องหมายที่สำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอภัยบาป ในพระศาสนจักรของเราพูดถึงศีลอภัยบาป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ พระสันตะปาปาเชื้อเชิญเราว่าให้ฉลองพระเมตตา ความเมตตาขององค์พระคริสต์เจ้านั้นปรากฏชัดเจนอย่างที่สุดในการอภัยบาปของพระองค์ ไม่ได้อยู่ในความเมตตาสงสารต่อคนยากจนเท่านั้น เพราะการอภัยบาปนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นการเยียวยารักษาฝ่ายจิตใจที่มีความหมายและมีคุณค่าที่สุดสำหรับมนุษย์ พระศาสนจักรอภัยบาป และเช่นเดียวกัน ในขณะที่โทมัสนั้นไม่ได้อยู่กับหมู่อัครสาวก ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม เขามาสาย และเมื่อเขามาแล้ว ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่เชื่อ จนกว่าจะได้สัมผัส เอานิ้วนั้นแหย่เข้าไปในแผลที่มือขององค์พระเยซูเจ้า หรือได้สัมผัสกับแผลที่อยู่สีข้างของพระองค์ และอันนี้เป็นประสบการณ์อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก นอกจากประสบการณ์ของการอยู่ร่วมในพระศาสนจักร ในพิธีกรรมต่างๆ ในคำสอนของพระศาสนจักรแล้ว เราทุกๆคนเองนั้นจะต้องมีประสบการณ์เป็นการส่วนตัวกับองค์พระคริสต์เจ้าด้วย หรืออย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องมีความเชื่อที่เป็นเหมือนกับว่าส่วนตัว first hand experience นะครับ เป็นประสบการณ์แรกของตัวตนของเราแต่ละคน ต่อให้เรารับฟังเรื่องราวการ ประสบกับความเชื่อ การกลับใจของคนอื่น กี่ครั้งกี่หนอย่างไรก็ตามนั้น แต่ก็ไม่มีคุณค่ามีความหมายและมีความลึกซึ้งเท่ากับความเชื่อในประสบการณ์ส่วนตัวของพวกเราแต่ละคน หญิงชาวซามาเรียได้พูดคุยกับพระเยซูเจ้าแล้วก็กลับใจ แล้วก็ไปแบ่งปันกับชาวเมืองซามาเรียให้ออกมารู้จักพระเยซูเจ้า แต่พวกเขาก็ฟังแล้วก็ไม่เชื่อ จนกระทั่งนั้นได้มารู้จักสัมผัสกับพระเยซูเจ้าเอง และพวกเขาเหล่านั้นก็ได้เชื่อในองค์พระคริสต์เจ้า และก็ประกาศข่าวดี มีผู้คนมากมาย ที่ได้สัมผัสและมีความเชื่อโดยแท้จริงกับองค์พระคริสต์เจ้าแล้วและก็ได้มีความกล้าหาญในการที่จะประกาศในความเชื่อขององค์พระเยซูเจ้า หลายๆครั้งนะครับพ่อก็ได้มีโอกาสรับฟังนะพี่น้องสัตบุรุษที่ได้สัมผัสกับความรักของพระเป็นเจ้าแล้วก็อยากที่จะแบ่งปัน อยากจะพูดอย่างไม่หยุด อยากจะบอกถึงประสบการณ์เหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา ในชีวิตของเรานั้นเราจะต้องหาเวลาแบบนี้เวลาที่เราจะได้สัมผัสกับความรักของพระเยซูเจ้านั้นอย่างเป็นส่วนตัวมากที่สุด ก็คือที่เราสามารถสวดภาวนา เราสามารถได้กลับใจ เราสามารถได้สัมผัสกับอัศจรรย์และการสัมผัสขององค์พระคริสต์เจ้าในการเยียวยารักษาชีวิตของเรา สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับประการสุดท้ายของพระสารในวันนี้ก็คือว่าเป้าหมาย ของการปรากฏมาของพระเยซูเจ้าเป้าหมายของอัศจรรย์ทั้งหลายนั้นก็เพื่อให้มีความเชื่อและก็เพื่อให้มีชีวิต หลายๆครั้งความเชื่อของเรานั้น บอกไปพูดไปคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่สามารถเข้าอกเข้าใจได้หรือแม้แต่สำหรับคนต่างศาสนาก็อาจจะถามว่าทำไมคริสตชนนั้นถึงเชื่อเช่นนี้ทำไมคริสตชนนั้นถึงเชื่อในความรักในการกลับคืนชีพในการอภัยในการให้ในการแบ่งปันในการเหมือนกับยอมเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อผู้อื่น จนกระทั่งเราได้สัมผัสสิ่งนั้นในชีวิตขององค์พระคริสต์เจ้าที่เป็นแบบอย่างที่เด่นชัดที่สุดในเรื่องนี้พ่ออยากจะยกเรื่องราวที่ นักเขียน ชีวิตฝ่ายจิตเฮนรี่นิวเวนที่ได้เขียนเรื่องราวไว้ในหนังสือฉบับหนึ่งที่พูดถึงว่าบางครั้งความเชื่อนี้ก็ไม่สามารถถ่ายทอดได้จนกระทั่งเรานั้นได้สัมผัสอย่างแท้จริง เฮนรี่นิวเวนได้พูดถึงเรื่องเปรียบเทียบของความเชื่อว่าเหมือนกับมีฝาแฝดชายหญิงคู่หนึ่งอยู่ในครรภ์ของมารดา แฝดฝ่ายหญิงก็บอกกับแฝดฝ่ายชายว่า จะเชื่อไหม ว่ามันจะมีชีวิตอื่นหลังจากที่เรานั้นเกิดหลังจากที่แม่นั้นคลอดเรา แฝดฝ่ายชายก็บอกเป็นไปไม่ได้หรอกอยู่ในท้องเนี่ยสบายดีแล้ว อบอุ่นปลอดภัยมืดสงบนะรู้สึกเหมือนกับว่าสบายสบายเราจะไม่ออกไปไหน แฝดฝ่ายหญิงก็บอกว่าอืมมันน่าจะมีสิ่งอื่นมากไปกว่านี้นะ แฝดฝ่ายชายก็บอกว่าไม่จริงหรอกอย่าพูดเลอะเทอะไม่มีอะไรข้างนอกหรอกจนกระทั่ง แฝดฝ่ายหญิงก็บอกว่าเอ๊ะ เคยคิดไหมเนี่ยว่าเรามีแม่อยู่นะเราอยู่ในท้องแม่แฝดฝ่ายชายก็บอกไม่จริงหรอกไม่มีหรอกอยู่ในเนี้ยสบายดีแล้ว แฝดฝ่ายหญิงก็บอกรู้สึกไหมบางครั้งเนี่ยมันก็มีเหมือนแรงนะ จะบีบตัวผลักดันเราให้ออกไปข้างนอก นะครับแต่แฝดฝ่ายชายก็บอกว่าไม่หรอกไม่มีอะไรหรอกเลิกเพ้อเจ้อได้แล้วบางครั้งนะครับบางทีเราก็อยู่ในความเชื่อนั้นเราก็อยู่ในบริบทเราก็อยู่ในชีวิตนั้นแต่เราไม่สามารถที่จะเข้าอกเข้าใจได้ความเชื่อ บางครั้งไม่สามารถถ่ายทอดได้ด้วยคำพูดด้วยคำอธิบายแต่ด้วยการดำเนินชีวิตอย่างเป็นพยานขอให้เราเองนั้นผู้ที่ได้มีประสบการณ์แห่งการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านั้นได้เป็นพยานแห่งความเชื่อนั้นอย่างแท้จริงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาทิตย์นี้ที่เป็นอาทิตย์แห่งพระเมตตาที่เราเฉลิมฉลองพระเมตตาของพระเป็นเจ้าและพระศาสนาจักรเชื้อเชิญเราให้หันมามองดูว่าความรอดของเรานั้นเกิดขึ้นได้ด้วยความรักด้วยความวางใจในพระเมตตาของพระเป็นเจ้าขอให้พระเมตตาของพระเป็นเจ้าเป็นความหวังเป็นความรอดและก็เป็นกำลังใจแห่งการดำเนินชีวิตประจำวันของพวกเราทุกๆคน ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรเราเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
พิธีกรรมตื่นเฝ้าในวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นขึ้นภายในมหาวิหารที่มืดมิด ไฟภายในมหาวิหารนักบุญเปโตรได้ถูกเปิดสว่างขึ้นทั้งหมด เมื่อสังฆานุกรกล่าวคำว่า รูเมนคริสตี พระคริสตเจ้าองค์ความสว่างเป็นครั้งที่สาม หลังจากนั้นจึงมีการเฉลิมฉลองการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้า โดยตามประเพณี สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะโปรดศีลล้างบาปสำหรับผู้ใหญ่เป็นจำนวนหนึ่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือมิสแกรนด์เวเนซุเอลาประจำปี สองพันสิบแปด สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเป็นประธานในพิธีบูชาขอบพระคุณในวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าพระองค์จะไม่ได้ทรงเข้าร่วมในช่วงการเดินรูป สิบสี่ ภาค เพราะต้องระมัดระวังสภาพอากาศที่หนาวเย็น ในวันต่อมาเป็นพิธีบูชาขอบพระคุณโอกาสสมโภชปัสกา ช่วงพิธีเปิดในระหว่างการขับร้องบทเพลงอัลเลลูยา สังฆานุกรได้เปิดประตูเพื่อให้เห็นภาพไอคอนของพระคริสตเจ้าที่อยู่ด้านใน ในตอนเที่ยง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประทานสารโอกาสปัสกาแก่ทั่วโลก ซึ่งประเด็นแรกของพระองค์คือ ยูเครนและรัสเซีย
Aiuta
โปรดช่วยชาวยูเครนอันเป็นที่รัก
l'amato popolo ucraino nel cammino verso la pace
บนเส้นทาง แห่งสันติภาพ และจุดประกายแสงแห่ง ปัสกา
ed effondi la luce pasquale
ให้แก่พี่น้องชาวรัสเซีย
sul popolo russo.
ปลอบโยนผู้บาดเจ็บ และผู้ที่สูญ เสียบุคคลอันเป็น
Conforta i feriti e quanto hanno perso i propri cari a causa della guerra
ที่รักเพราะสงคราม รวม ถึงอนุญาต ให้บรรดานักโทษได้ กลับไปหา
e fa che i prigionieri possano tornare sani e salvi alla
ครอบครัวได้อย่างปลอดภัย
Famiglie.
หลังจากนั้นพระองค์ทรงภาวนาเพื่อประเทศและภูมิภาคที่ถูกทำร้ายด้วยสงคราม ความไม่มั่นคงทางการเมือง หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ พระองค์ทรงยกตัวอย่างถึงตุรกีและซีเรียที่เกิดแผ่นดินไหว เช่นเดียวกับเยรูซาเล็ม เลบานอน ไนจีเรีย ซูดานใต้ และอื่นๆ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงระลึกถึงประเทศที่ไร้เสรีภาพทางศาสนา ซึ่งหนึ่งในนั้นคือประเทศนิการากัว พระเจ้า โปรดช่วยกลุ่มคริสต
Sostiene, Signore, le comunità cristiane che oggi celebrano la Pasqua
ชนที่ทุกวันนี้ ต้องฉลองปัส กาภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบาก
in circostanze particolari,
เช่นในนิการากัวหรือ
come in Nicaragua e in Eritrea,
เอริเทรีย โปรดระลึกถึงทุกคน
e ricordati di tutti coloro a cui è impedito di professare liberamente e pubblicamente la propria fede.
ที่ถูกขัด ขวาง ไม่ให้แสดงออกทางความเชื่อของตนได้อย่างอิสระ และเปิดเผย จากนั้นการประทานพรเพื่อปิดพิธีการก็มาถึง ซึ่งก็คือการที่พระองค์ทรงอวยพรกรุงโรมและโลก ซึ่งเป็นพรที่สมเด็จพระสันตะปาปาจะประทานในโอกาสพิเศษต่างๆ เช่นวันอาทิตย์ปัสกา รวมถึงวันพระคริสตสมภพ ก่อนการอวยพร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประทับรถยนต์พระที่นั่งไปรอบๆฝูงชน และได้ทรงทักทายประชาชนเกือบแสนคนที่รวมตัวกันอยู่ที่จัตุรัสนักบุญเปโตร
เมื่ออากาศเกิดวิปริตดังนี้ ทำให้ทหาร รู้สึกตกใจเป็นอันมาก
ซึ่งจะโปรดตามความผิดของข้าพระเจ้า
ธรรมเนียมถอดพระ ที่วัดคอนเซปชัญทำกันมา เป็นร้อยปี เริ่มต้น ทำในวัด ทำในวัดหน้าพระแท่น แล้วก็กางเขนที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือตั้งตรงพระแท่น แล้วก็มีที่ ที่เสียบกางเขน ธรรมเนียมนี้เราจะสังเกต จะเป็นธรรมเนียมของพวกคริสตชน โปรตุเกส โปรตุเกสหรือสเปน ในประเทศไทย เราก็ทราบดีว่ายังเหลือที่แค่วัดซานตาครูซ กับวัดคอนเซปชัญ แต่จะถามว่าที่ไหนเก่าแก่กว่ากันคอนเซปชัญแน่นอนอยู่แล้ว เพราะคอนเซปชัญมาก่อนในสมัยแรกๆแล้วก็ธรรมเนียมจริงๆเนี่ย การถอดพระ เป็นการสวดภาวนา สวดภาวนาของบรรดาพระสงฆ์นักบวช ที่เราเรียกว่าการสวดภาวนาเรียกว่าทำวัด ทำวัดเช้า กับทำวัดเย็น ทำวัดเนี่ยก็จะมีการสวด บททำวัดจะเป็นบทเพลงสดุดี แล้วก็มีบทอ่านจากพระคัมภีร์ ถ้าเราสังเกตในการถอดพระจะมี เทียน สิบห้าเล่ม เล่มที่สิบห้า ก็คือเล่มพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ นะเขาจะสวดในวันพุธพฤหัสศุกร์ แล้วก็จบด้วยกันเหมือนกับว่าพระเยซูเจ้าสิ้นพระชน แล้วก็เวลาเป็นธรรมเนียมถอดพระเนี่ยก็เริ่มมี มีทั้งเสียงเพื่อให้เห็นว่าพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนเนี่ย มีความยากลำบาก แล้วก็บางครั้งเราในพระคัมภีร์ว่ามีเสียงฟ้าร้องมีเสียงต่างๆนะนั่นก็เป็นเสียงประกอบ เพื่อส่งเสริมให้คนมีความศรัทธานั่นเอง จุดประสงค์สำคัญที่สุดคือความศรัทธาต่อพระเยซูเจ้าที่สิ้นพระชนเพื่อไถ่บาปของเรา แล้วเทียนเล่มที่สิบห้าก็เป็นเหมือนแสงสว่าง ต่อไปพระเยซูเจ้าจะกลับคืนชีพเป็นแสงสว่างทำลายความมืดทั้งหมดเลย ภาษาลาตินใช้คำว่า เตเน เร แปลว่าเงามืดหรือความมืด เหมือนกับพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนก็ทุกอย่าง ดำหมดเลย ก็คือบาปนั่นเอง นะครับอันนั้นก็เป็นธรรมเนียมสั้นๆในวัดคอนเซปชันนี้ก็เปลี่ยนแปลง ปรับปรุงให้เข้ากับ สภาพหมู่บ้าน นะทุกคนก็มีส่วนร่วมในการว่าเริ่มต้นจะเป็นอย่างไรต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็จบด้วยการแห่ รูปพระเยซูเจ้าแล้วก็แห่เทียน เทียนก็คือแสงสว่าง เทียนก็คือเล่มที่สิบห้านั่นเอง
โอ้ เจ้าพระคุณของข้าพระเจ้า เอ๋ย พระบาทนี้แล ที่ข้าพเจ้าได้เอาน้ำตา มารดล้างชำระ พระองค์ทรงพระกรุณายกโทษโปรดบาป ข้าพระเจ้า ฝ่ายพวกฟาริเซวเขาติเตียนนินทาว่า ข้าพระเจ้าเป็นคนไม่ดี พระองค์จึงประนีประทานโปรดรับสั่งป้องกันทันใด ให้ข้าพเจ้าพ้นภัยฟาริเซว บัดนี้เจ้าพระคุณถึงแก่อาสันแล้ว ผู้ใดจะป้องกันข้าพระเจ้าอีก ถ้าข้าพเจ้าจะพลั้งพลาดตกในความผิด
ที่จริงถอดพระเนี่ยมันไม่มีส่วนไหนในพิธีกรรมมันเป็นการเสริม ก็คือเป็นการสวดภาวนา สวดทำวัดของบรรดานักพระสงฆ์นักบวชงั้นเขาจะไม่มาเกี่ยวกับในพิธีกรรม ในอดีต จะมีในแค่อาราม ปัจจุบันจะเหลือบางที่เท่านั้นเองที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ และพอพิธีกรรมสมัยใหม่มาการมาปรับปรุง จึงไม่มีพิธีนี้เลย วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์จะมีพิธีกรรมคือเน้นพระคัมภีร์ แล้วก็ จูบพระเยซูเจ้านมัสการกางเขน นะนมัสการกางเขนแล้วก็พิธีนี้เป็นพิธีเหมือนกับพิธีเสริม พิธีเสริมหมายความว่า ไม่มีก็ได้ แต่พิธีสำคัญคือนมัสการกางเขนเนี่ยต้องมี วันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่พิเศษกว่าวันศุกร์ทั้งหลายแหละ ก็เรียกว่า Good Friday พระองค์สิ้นพระชนเปลี่ยนแปลงโลก พระองค์สิ้นพระชนแล้ว ถ้าไม่กลับคืนชีพ มันก็เป็น Bad Friday แต่เพราะ กลับคืนชีพจึงเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงให้ความเชื่อคริสตชน เรามีโอกาสฉลองปาสกา Good Friday แตกต่างจากพิธีกรรมของชาวยิว ชาวยิวไม่เชื่อพระเยซูเจ้า ชาวยิว ฉลองปาสกาพ้นจากการเป็นทาส ของ อียิปต์ แต่เราพ้นจากการเป็นทาสของบาปและพระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าเป็นพระแมสสิยาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั่นเองนะครับ